ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของการสาธิตนะคะเทคนิคหรือว่าต้องเรียกว่าการสาธิตทางวิทยาศาสตร์ที่อาวัตบอกว่าเอ๊ะเอนไซม์ดีอย่างไร
ครับ
นะคะแล้วก็มีทั้งน้ำแร่นะคะแล้วก็มีต่างๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ
ครับ
อยากจะรู้จังเลยว่าอาวัตจะมาสาธิตอะไรให้เราดู
โอเคครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเอ่อพูดถึงการดูแลสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
เอนไซม์หัวใจสำคัญ
ค่ะ
ผมกำลังพูดเอนไซม์ช่วยทำเอนไซม์คือผู้บัญชาการใหญ่
ค่ะ
เอนไซม์เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเองผลิตด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไปจะเริ่มถดถอย
ค่ะ
ยิ่งผู้เฒ่าคนแก่บ้านเราเนี่ยกินเนื้อติดมันกับข้าวเหนียวแล้วจบเลย
ค่ะ
เอนไซม์ไม่ค่อยมีถึงต้องทำให้ เก็บป่วยได้ง่ายขึ้นเอนไซม์มีนอกจากผลิตเองแล้วก็เติมเต็มจากข้างนอกได้อย่างเช่นพืชผักผลไม้รวม
ค่ะ ค่ะ
ต้องสดๆหรือเนื้อสัตว์ดิบๆสมัยก่อนโบราณทำไมถึงแข็งแรงเนื่องจากว่าท่านทานผักเยอะ
ค่ะ ค่ะ
บวกกันกับกินเนื้อสัตว์ดิบๆอย่างลาบก้อยดิบๆซกเล็กอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างนั้นนะครับอร่อยแต่ปัจจุบันไม่ได้เพราะเขาเรียกว่าหญ้าต่างๆนี่ก็แฝงไปด้วยยาฆ่าวัชพืช
ค่ะ โอ้โหของโปรด ของหลายๆคนค่ะ ค่ะ ยาฆ่าแมลงค่ะ
ต่างๆพวกนี้ครับอันตรายฉะนั้นวันนี้เราจึงอยากนำเสนอเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ของเรานั้นผลิตที่ประเทศจีนนะครับชนิดผงนะครับนำเข้ามาชนิดผง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากตาสนขั้นนะครับเรื่องนี้ผมทานวันหนึ่งสูตรหนึ่งของผมเนี่ยทานวันหนึ่งสิบหกถึงยี่สิบสองด้วยซ้ำบางวันนะครับอย่างไม่ทานคือไม่ต่ำกว่าสิบสองซอง
ค่ะ ค่ะ
สามารถควบคุมน้ำหนักได้
ค่ะ
และทำให้เกี่ยวกับเบาหวานดีขึ้นแล้วก็อีกทั้งใครที่อ่อนเพลียล้านะครับสุดยอดฉะนั้นแล้วเอนไซม์จะช่วยย่อยเอนไซม์คือน้ำย่อยนั่นเองอ่า
อืม เอนไซม์คือน้ำย่อย
คือน้ำย่อยเรียกง่ายๆน้ำย่อย
หลายๆคนอาจจะเข้าไม่เข้าใจ
ครับ
ตอนนี้ก็ตั้งคำถามแล้วโดยเฉพาะท่านผู้ชมทางบ้านบางท่านก็อาจจะเป็นแม่บ้าน
ครับ ครับ
อาจจะไม่รู้จักคำว่าเอนไซม์อยากให้อาจารย์พูดถึงว่าเอนไซม์คืออะไร
โอเค ครับ
นิด
นะครับเอนไซม์เนี่ยมันก็คือตัวช่วยย่อยแต่มันจะย่อยต่างย่อย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเอนไซม์ย่อยย่อยย่อยเนื้อก็ชื่อหนึ่ง
ค่ะ
เอนไซม์ย่อยไขมันก็ชื่อหนึ่ง
ค่ะ
เอนไซม์ย่อยแป้ง
อีกชื่อหนึ่งค่ะ
ก็อีกชื่อหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเอนไซม์ก็เหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจทำหน้าที่แทนกันไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วน้ำย่อยของเราเนี่ยมันนานาเอนไซม์มีเป็นหมื่นๆชนิดแต่เขาค้นพบค้นพบในโลกเราได้
ค่ะ ค่ะ
สามพัน กว่าชนิดเท่านั้นนะครับฉะนั้นเอนไซม์ของเราผลิตมาจากพืชผักผลไม้รวมกว่า
ค่ะ
แปดสิบ
อืม
ชนิดในซองนี้นะครับโอเคทีนี้เราทานข้าวเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อเราเราเคี้ยว
อันนี้คือข้าว
อันนี้เป็นแป้งผมทำให้เหมือนข้าว
ทำให้เหมือนข้าวนะคะ
ครับทีนี้พอเราเคี้ยวไม่ไม่ละเอียดโดยฟันเราไปดัดหรือว่าอายุมากขึ้นหรือไปทำงาน
อายุมากค่ะ
เร่งรีบเคี้ยวลวกๆกินเข้าไปแย่ฉะนั้นถ้าเราต้องหาตัวช่วย
ค่ะ ค่ะกินเข้าไป ค่ะ
นั้นตัวเอนไซม์เนี่ยเอนไซม์
โอ้นี่เข้าไปนี่ต้องเป็นแบบข้นคั่กอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช ใช่ เอนไซม์เราเป็นชนิดผงเห็นไหมฮะ
โอเคค่ะ ท่านผู้ชมดูนะคะเป็นผงสีเหลืองนะคะ
เป็นผงสีเหลืองแบบนี้เลย นะครับทีนี้ผมจะเทเอนไซม์ลงไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นชนิดน้ำเนี่ยเปิดเอาไว้แบบนี้ไม่ได้นะครับเอนไซม์ตายนะ เอนไซม์ตายเมื่อมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น
อืม ค่ะ
และเอนไซม์ทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ผมเมื่อเมื่อสักครู่เหนียวมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็จะคน ไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นโจ๊กนะครับมันก็จะอ่อนเหมาะมากเลยสำหรับผู้ที่ ไม่มี เร่งรีบในการทำงานแล้วก็
ทำให้เกิดอาการท้องผูกอย่างนี้
ใช่ท้องผูกต่างๆเหล่านี้หรือผู้ป่วยหลังพักฟื้น
คือคือว่าเอนไซม์นี่ก็เป็นในส่วนของเรื่องการใช้ระบบขับถ่าย
นะครับ อาหารเลย ใช่ได้หมด
อ่าเผาผลาญนะคะ
เผาผลาญได้
แล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วย
ใช่ใช่ทั้งหมดเลยอ่าคนดูสิครับ
ค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ข้นคักเลยนะคะ
จากคนๆนะครับ
ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเหลวลงนะคะ
ครับ
ก็ อื้อหือ
นี่แหละครับคือประสิทธิภาพเลยนะครับ
เห็นได้เลย สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดมากนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องย่อยนะคะ
ช่วยได้
เรื่องการย่อย ถ้าทานเนื้อเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอด
สุดยอดเหมือนกัน
แต่ถ้าเผื่อใครทานหลังอาหารเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าภาวะอ้วนเกิดขึ้นได้ง่าย
ภาวะอ้วนขึ้นดังนั้น
เพราะมันย่อยได้ดีขึ้น
อ๋อเหรอคะ
ก็ดูดก็ไปใช้พลังงานได้เยอะขึ้น
ก็ทานได้เยอะ ก็ทานได้เยอะขึ้น
ใช่แต่ถ้าเผื่อทานก่อนอาหารจะทำให้ควบคุมน้ำหนักได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำให้ มีองค์มีเอวขึ้นมาได้
ค่ะ
สบายมากนะครับ
โอ้คิดภาพออกแล้ว สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน
ครับ
ก็ต้องทานก่อนอาหารสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก
ทานก่อน ใช่ ครับ
ก็ต้องทานหลังอาหารโอ้
หลังอาหาร นะครับสำคัญมากนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองในยุคปัจจุบันเพราะเราต้องหาตัวช่วยแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
นั้นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราอิ่ม
ค่ะ
อย่างเมื่อเช้า
ค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้เพิ่งทานข้าวต้มไปเพียงแค่ถ้วยเดียวเอง
ค่ะ แทบจะไม่เห็นอาวัตแตะอาหารเลย
ใช
ตั้ง่แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่าน
นะครับส่วนใหญ่ก็เติมเต็มด้วย
ค่ะเอนไซม์
ร่างกายก็เหมือนรถยนต์นะครับต้องเติมน้ำมันเอาล่ะทีนี้นอกจากตรงนี้สรรพคุณตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะมาสาธิตว่าเอนไซม์กับน้ำของเราที่มาใครมาบริการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Hotspa จะได้ดื่มน้ำแร่กับเอนไซม์
ค่ะ
นะครับสำคัญนะครับ
ขวดไหนน้ำแร่คะอาวัต
น้ำแร่ครับน้ำแร่คือคือแก้วยาวอันนี้น้ำประปาเมืองร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะ น้ำประปานะคะ
นะน้ำประปาแก้วสั้นนะครับอ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็สีเหลืองนั่นนั่นก็คือน้ำเอนไซม์
อ่าเป็นเป็นน้ำน้ำเอนไซม์นะครับน้ำเอนไซม์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอขอเรียนไว้ก่อนว่าการสาธิตนี้เป็นเฉพาะบุคคลนะครับเป็นวิทยาศาสตร์อันตรายนะครับห้ามเรียนแบบห้ามเอาไปใช้นะครับไม่ได้นะครับแม้ทั้งเจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่ได้สอนลงไปนะครับ
อันตรายนะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเกรงว่ากลัวจะเผลอเลยนะครับทีนี้เราดู อ่านี่
อันนี้คือ
คือไฟประจุบวกกับลบ
ประจุ บวกกับลบค่ะ
ไฟร้อยเปอร์เซ็นต์สว่าง
ใช่ค่ะ ทำให้ให้ความสว่างค่ะนี่คือไฟ
อันนี้คือไฟ ถ้าไปจับก็เดทได้เหมือนกันนะครับไฟทีนี้น้ำที่จะสามารถประจุไฟให้สว่างแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
น้ำนั้นต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
ต้องมีแร่ธาตุ
อื
อ่ะเรามาดูกัน
มค่ะ
อ่ะผมจะคนเอาความเข้มข้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาดูกันอ่ะไฟร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ทีนี้ ตัวเอนไซม์ของเรา อ่า
อุ้ยทำไมอย่างนั้นคะอา
อ่าประสิทธิภาพของเอนไซม์ทำให้ไฟติดนะครับ
ค่ะ
นี่คือเหตุผลเบื้องต้น
นี่คือเหตุผลเบื้องต้น
ที่ครับนี่มาดูน้ำแร่ของเรานะครับน้ำแร่ของเราอ่าน้ำแร่ของเราก็มีไฟเหมือนกัน
ค่ะ มีไฟเหมือนกัน
อ่ามีไฟเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องอัศจรรย์ทีนี้มาดูน้ำประปาเมืองร้อยเอ็ดน้ำประปาดิบๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า อ่าแรงเท่าไหร่ก็ไม่มี
ค่ะ
นี่แหละครับคือเหตุและผลว่า น้ำแก้วที่เกิดไฟก็มาจากน้ำแก้วนี้แหละ
ค่ะ
ซึ่งเราถูกการกรองด้วยอุปกรณ์ของเราคือเครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำค่ะ
กรองน้ำของเราซินเวอร์ดินคาตาดินซินเวอร์ดินจากสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช้แรงดันของน้ำ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียบไฟฟ้า
ค่ะ
เป็นน้ำประปาก็ใช้ได้เพราะมีถังใหญ่ข้างบนแล้วก็ ทิ้งลงมา
ทิ้งลงมาได้เลย
แล้วก็ให้มันดันออกไป
เอาโดยปกติทั่วไปเครื่องกรองน้ำหรือว่าเครื่องเอ่อเครื่องกรองน้ำเอ่อจาก
ครับ
ประปานะคะจะจะใช้ไฟฟ้านะคะอาวัต
ครับ ใช้ไฟฟ้าแต่ของเราไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องใช้เลยนะคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องใช้แรงดันของน้ำก็สามารถออกมาได้เลย
ใช้แรงดันของ ค่ะ
ผมดื่มวันหนึ่งเนี่ยอย่างนี้หกถึงแปดแก้ว
ค่ะ หกถึงแปดแก้ว
ครับ
ดื่มเยอะไปจะดีเหรอคะอาวัต
อ๋อยิ่งดีสิครับ
ยิ่งดีเหรอคะ
ยิ่งดีมันร่างกายเราถดถอยเราทำงานหนักยิ่งจำเป็นต้องหาตัวช่วยที่มีคุณภาพ
อืม
เหมือนนักอวกาศ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงกินของดื่มของเหลวเขาไม่ได้เคี้ยวข้าวเลย
ค่ะ
เหมือนกันผมก็เป็นนักอวกาศบนผืนโลกมนุษย์
ค่ะ
มั่นใจตัวเองงั้นถึงพูดได้นะครับฉะนั้นเราแข็งแรงพอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจึงอยากจะฝากบอก ผมดื่มทุกวัน
ค่ะเชียสเลยค่ะอาวัต
การดื่มต้องให้หมดจดแบบนี้ไม่ใช่จิบเหมือนหยิบชา
ห้ามจิบ
ห้ามจิบนะครับ
อื ม
เราดื่มหมดปุ๊บมันเติมเต็มจำนวนเยอะแล้วมันก็ดูดไปใช้ฟับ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 แต่ถ้าเราเราดื่มปุ๊บยังไม่ทันถึงกระเพาะแล้วหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ แต่บางคนชอบจิบนะคะอาวัต
นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ยังไม่เข้าใจวิธีการดูแลตัวเองนะครับฉะนั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บ้านสุภาพ Hotspa ยินดีที่จะให้สิ่งละอันพละน้อยสิ่งใกล้ตัวกับท่านเนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับสังคม
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ารู้แล้วให้บอกต่อนิดนึงนะครับอย่าเก็บเอาไว้เฉพาะตัวเองดีแต่ตัวอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามี วิธีการและแนวทางของ สุขภาพจิตและสุขภาพกาย
ค่ะ
บ่อยครั้งที่ผมเคยบอกกับหลายๆ คนทำกลางคนบนเวทีนับร้อยว่าอาหารของเราเราท่านท่านคืออะไรใช่ต้มยำทำแกงผัดทอดนึ่งไหม
ค่ะ
แล้วอาหารของเซลล์เนื้อเยื่อของเราคืออะไรใช่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วอาหารของชีวิตจิตวิญญาณหลังความตายคืออะไร
ค่ะ
อยู่ในภาชนะตั้งไว้ข้างโลงศพหรือไม่อย่างไรมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่บุญจริงไหมครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ Hotspa องค์กรบ้านสุภาพเนี่ยจึงได้สนองคำตรัสพระองค์อย่างแท้จริงและถึงเลย
ค่ะ
ว่าต่อให้ตายก็ไม่เสียชาติเกิดจริงๆเพราะอะไรเพราะเรารู้สัจธรรมแล้วว่าอโรคยาเราสนองคำตรัสพระองค์คำนี้แหละครับ
ค่ะ
นี่นะครับคืออยากหยิบยื่นลาภอันประเสริฐให้กับผู้คนด้วยสุขภาพทางเลือกใหม่ฮ Hotspa
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีวางขายครับ
ค่ะ
แล้วอยากได้ก็ต้องเข้ามาหาเราแล้วเราจะแนะนำแล้วเอาไปใช้เขาที่บ้านเราอยากอยากให้ทุกคนมีมุมสุขภาพในบ้าน
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องอะไรคุยกับเราได้
คุยกับเราได้นะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะ แวะมาปรึกษาได้ที่ Hotspa บ้านสุขภาพนะคะ โดยทางอาวัดนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ก็คือสุขภาพของตัวเองเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีอะค่ะ เมื่อก่อนนี่อ้วนตุตะไม่ไม่ไม่น่าดู แล้วใส่อะไรก็ไม่สวย หน้าตานี่ก็เป็นย่นๆมันจะมี ท้องอย่างนี้ค่ะเป็นชั้นๆเหมือนกับหมูสามชั้น มันจะเป็นห่วงยางเลย และที่ตรงคางนี่ก็จะมีย้อยออกมาเอ้ยถ้า อาจารย์บริวัฒน์ก็เลยบอกว่า เนี่ยถ้าคุณมาทำตรงนี้นะมันจะดี ก็พอดีอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นคุณเอา เอาสินค้าของเราไปทดลองใช้สักเดือนหนึ่งดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เอามาลองทดลองใช้ดู พอดีคุณแม่อยู่ที่บ้านก็เป็นอัมพฤกษ์ด้วยค่ะ ก็เลยใช้ทั้งแม่ทั้งลูกก็ปรากฏว่าเดือนหนึ่งเนี้ยได้ผลตัวเองก็หุ่นก็ fit firm ดีขึ้น แล้วก็ไม่อ้วนไม่ใส่อะไรก็สวยขึ้นนะคะ แล้วหน้าตาก็เปล่งปลั่งดูดูสดใสมากกว่าเดิม พอมา ถึงตรงนี้ก็เลยบอกว่าอ่าโอเค ฉันจะร่วมทุนกับกับคุณนะคะ คุณปริวัติก็เลยตั้งนั่นแหละค่ะ ก็พอมาร่วมทุนแล้วในตรงนี้แล้วเนี่ย ปรากฏว่า ธุรกิจก็ไปได้ดีค่ะ คนก็เริ่มสนใจที่อยากจะรู้ว่า Hotspa มันคืออะไร เมื่อก่อนที่ที่มาเนี่ยทางคนทางภาคอีสานยังไม่รู้จักค่ะ ว่า Hotspa มันคืออะไร ก็ ทั้งกับตัวดิฉันเนี่ยก็ยังไม่ไม่รู้นึกว่าเป็นสปาทั่วไปแต่จริงๆแล้วพอมาใช้เนี่ยมันไม่ใช่มันจะเป็นทำให้คือเหมือนกับการออกกำลังกายเป็นวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายแบบ กีฬาปลาว่ายน้ำอะค่ะ ก็ฝากให้เพื่อนๆที่ต้องการอยากจะหุ่นสวย fit firm นะคะก็อยากจะให้มาใช้บริการหรือ ผู้ประกอบการคนไหนที่อยากจะ ได้มีกิจการของตนเองนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาดีจริงๆค่ะดูที่รูปร่างหน้าตาของตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าประทับใจในในสินค้าของ Hotspa นี้มากนะคะแล้วก็ดีจริงๆคือของเขาดีจริงๆอะค่ะ
ฉันมั่นใจเออ Hotspa เนี่ยเพราะว่าตอนแรกคือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เออปวดหลังมากค่ะปวดหลังมากแล้วก็ เออใช้ที่นอนแม่เหล็กมาก่อน ก็ไม่หาย พอไม่หายก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อบ่าไหล่สองข้าง ปวดมากแล้วก็ทำให้เกิดไมเกรนปวดหัวค่ะก็เลยเอ่อรู้จักอาจารย์ปริวัติเนี่ยแกก็แนะนำให้ใช้เครื่องสายข้อเท้าแบบปลาว่ายน้ำอะค่ะเออใช้แค่สองเดือนก็หายปวดหลัง แล้วก็สันบ่าไหล่เนี่ยไม่ต้องไปนวดเมื่อก่อนเนี่ยใช้นวด แพทย์แผนไทยค่ะพอนวดแพทย์แผนไทยเสร็จปุ๊บก็ประมาณสักสองวันสองวันก็จะระบมจะระบมต้องทานยาคลายกล้ามเนื้อค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่มั่นใจก็คือว่าเอ่อตอนนี้อายุราชการรับราชการอยู่นะคะอายุราชการได้ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว ก็ตั้งแต่ยี่สิบห้าปีแล้วความรู้สึกว่าเราก็อยากอยากมองหาอะไรที่เราจะทำต่อไปที่เราจะเกษียณหรือว่าเราจะ early พอดีคุยกับอาจารย์แล้วลองใช้ดูไปใช้ก่อนที่สาขาคลองสองลำลูกกา ไปใช้แล้วได้ผลพอพอเออ หลังเราหายไม่ปวด ไปใช้แล้วสุขภาพดีขึ้นทานเอนไซม์ของอาจารย์แล้วดีขึ้น ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แล้วมั่นใจในตัวอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นคุณธรรมนำธุรกิจ เราไม่เคยได้ยินละค่ะว่าธุรกิจเนี่ยจะมีคุณธรรม ที่ผ่านมานะคะที่เราเจอที่เราเห็นเราทำอะไรมาก็เยอะแยะเราขายตรงขายอะไรมาเยอะแยะมากมายมีแต่ผลประโยชน์เป็นหลัก แต่คุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์มีคุณธรรมเรื่องคุณธรรมจริงๆจะดูแลสุขภาพผู้คนอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข พอเรื่องสุขภาพปุ๊บเนี่ยเราดูแลอยู่แล้วเราเป็นอะไรที่เรา เรามั่นใจแล้วเราอยากดูแลผู้คน โดยไม่ต้องใช้ยา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้เราเยอะขึ้นทุกวันไม่มีคนไข้ที่จะมันน้อยลงเลยค่ะมีแต่เพิ่มขึ้นเราใช้ยาแล้วหายไหมไม่ค่อยหายมันต้องใช้เป็นเรื้อรังก็ต้องใช้ยาต่อไปเรื่อยๆมีแต่มากขึ้นแล้วคนไข้ก็แย่ลง อันนี้คือเป็นนวัตกรรมที่ใหม่ที่เข้ามาที่เราเพิ่งเจอจริงๆแล้วเราแบบถูกใจเราอะถูกใจเรามาก ก็เลยอยากฝากว่าขอให้ทุกคนน่ะมาช่วยมาดูแล้วก็มาสัมผัสจริงๆเราจะได้เหมือนเห็นที่เราเราเราเห็นแล้วที่เราใช้อยู่ทำให้เรามั่นใจที่เราจะเอ่อเป็นซื้อแฟรนไชส์ Hotspa ในครั้งนี้นะคะ
การที่ได้ตัดสินใจนะคะร่วมได้มาร่วมงานกับ Hotspa นะคะเพราะว่าสืบเนื่องจากเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็นเป็นเป็นภูมิแพ้นะคะเออานี่ลมพิษขึ้นตลอดเลยก็เลยจะสนใจในเรื่องการล้างพิษการดีท็อกเป็นพิเศษก็เลยพยายามติดตามนะคะอ่านหนังสือหรือว่าอ่านดูในอินเทอร์เน็ตดูดูข้อมูลนะคะศึกษาข้อมูลหลายๆอย่างจนกระทั่งได้มาพบกับข้อมูลนะคะของทาง Hotspa ซึ่งดูแล้วนี่เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะเป็น เป็นเป็นเป็นการเป็นเป็นการดีท็อกนะคะเริ่มต้นนี่จะค้นหาคำว่าดีท็อกก่อนเป็นการดีท็อกที่แบบใหม่แล้วทีนี้พอมาดูแล้วนะคะโดยเฉพาะนี่เป็นคนที่กลัวอ้วนที่สุดเลย นะคะก็เลยมองดูแล้วนี่ราคาก็ก็ไม่แพงนะคะใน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 ราคาค่าบริการนะคะก็เลยศึกษาก็เลยดูก็เลยมีความสนใจตรงตรงจุดนี้นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะในการตัดสินใจร่วมทุนนะคะเพราะว่าเชื่อว่าอย่างอย่างอย่างตัวเราเองนี่ก็อยู่ในถ้าพูดถึงก็สำหรับคนระดับกลางเนาะเพราะว่าศึกษาหลายๆที่แล้วนี่มีแต่หลักพันขึ้นทั้งนั้นเลยหลักพันหลักหมื่นต่อไอ้หลักพันต่อครั้งถ้าเป็นคอร์สนี่ก็เป็นหมื่นนะแต่สำหรับ Hotspa แล้วนี่ไม่ใช่นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพจริงๆนะคะที่ ที่ได้ดูนะคะจากที่ดูที่ศึกษาแล้วก็ที่สัมผัส นะคะตรงจุดนี้ก็เลยทำให้ตัดสินใจนะคะร่วมทุนกับ Hotspa ค่ะ
เข้ามาในธุรกิจ Hotspa นะคะจากดูรู้จักอาจารย์จาก ออนออนไลน์นะคะแล้วก็พอดีตัวเองสนใจที่จะทำเรื่องสปาก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะก็เลยโทรติดต่ออาจารย์ไปแล้วก็พอดีมันเข้ากับ ดูมันเข้ากับงานที่ตัวเองทำพอดีเป็นพยาบาลด้วยนะคะเราก็จะ พอดีดูเรื่องลดอ้วนลดพุงอยู่นะคะก็เลยพอมามาดูงานของอาจารย์นี่มันมันเข้ากันพอดีเลยนะคะก็ ตัดสินใจที่จะมาดูตอนแรกก็สมัครเป็นมดงานนะคะเล็กๆของสองหมื่นนะคะแล้วก็ ดูแล้วมันเออมันโอเคอะค่ะก็เลยยังก็แอบ search ดูสาขาไอ้ขอนแก่นเนาะเห็นเห็นผอ.ศูนย์เขาเขาดูดีขึ้นนะคะแบบว่าดูหน้าเด็กลงแล้วก็ผิวพรรณดีอะค่ะก็เลยก็เลย ตัดสินใจทำนะคะแต่แรกๆก็ ก็มีลูกค้าเข้ามา เข้ามาถามบางครั้งนี้คนที่เรารู้จักบ้างหรือว่าคนที่เราไม่ไม่ไม่ได้รู้จักนี่ก็เยอะนะคะเขาจะดูจากดูจากแบรนด์ของอาจารย์นะคะแล้วก็เห็นป้ายโฆษณาเข้ามาแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าที่เข้ามาในร้านจะลงคอร์สนะคะแล้วก็ เรา ลูกค้าเขาก็จะส่วนหนึ่งเขาจะสนใจเรื่องธุรกิจนะคะ บางส่วนก็สนใจเรื่องสุขภาพนะคะตอนนี้ลูกค้าที่บึงกาฬของเรามีมีทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการนะคะ แม่ค้า คนทำสวนยางนะคะ ก็มาเฉลี่ยที่นั่นได้คอร์ส คอร์สอย่าง ตกวันละคอร์ส ห้าพัน เนี่ยตกวันละคอร์สนะคะอย่างคือช่วงแรกๆนะคะช่วงนี้บางช่วงนี้ดูได้เยอะขึ้นจนสองสองสามวันก็ได้สองสองสามคอร์สก่อนมานะคะก็โอเคนะคะแต่ว่าเป็นการตอบรับที่ที่ดีมากนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ ได้จาก Hotspa นะคะทางอาจารย์เขาจะ เขาจะเอาเรื่องเรื่อง การทำสมาธินะคะการที่เราได้บูชาสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะแล้วก็พ่อปู่ฤาษีแล้วก็องค์พระพรหมที่อาจารย์ตั้งโต๊ะหมู่บูชาให้และให้เราและและก็พนักงานนะคะ ไหว้ไหว้พระก่อนที่เราจะเปิดร้านทุกวันทำให้เรารู้สึกมีความสุขสบายใจเหมือนเราอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะก็ที่จริงเราชอบตรงนี้มากที่สุดเรื่องเงินทองก็ก็คือเป็นผลพลอยได้นิดๆหน่อยๆเราไม่ได้หวังร่ำหวังรวยนะคะขอแค่ว่าเรามีความสุขค่ะ
ที่ตัดสินใจมาร่วมธุรกิจกับ Hotspa นี้เริ่มต้นที่สุขภาพเช่นเดียวกันกับหลายๆผู้ประกอบการค่ะและอีกอย่างหนึ่งในงานวิจัยส่วนหนึ่งซึ่งได้ศึกษา เห็นบอกเกี่ยวกับสุขภาพองค์รวมในเรื่องสุขภาพองค์รวมนี้และตัวเองโดยเบื้องต้นนั้น เป็นคนขี้เกียจออกกำลังกาย คอนเซปต์ของ Hotspa ก็คือเวลาจำกัดก็สามารถที่จะใช้ ดูแลสุขภาพระดับเซลล์ได้ซึ่ง อนาคตนั้นมองเป้าหมายไว้ว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นสภาสุขภาพ เหมือนกับสภากาแฟที่อนาคตผู้เกษียณอายุไป อยากจะมีเพื่อนร่วม สังคมในในอนาคตวัยเกษียณนั้นแต่ณตอนนี้เห็นว่าสุขภาพในคนไทยส่วนรวมแล้วอนาคตน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องฟื้นฟูและก็ เป็นสภาสุขภาพในอนาคตหลังจากวัยเกษียณแล้วซึ่งณตอนนี้สุขภาพเป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราต้องดูแลเพราะโรคภัยในปัจจุบันนี้มีความจำเป็นมากที่เราต้องใส่ใจในการป้องกันเริ่มต้นที่ตัวเองเริ่มต้นที่ครอบครัวฝากให้ทุกคน เรื่องโครงการสุขภาพในบ้านนะคะก็ ถ้ามีโอกาสเรียนเชิญมาสัมผัสอุปกรณ์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ Hotspa ได้ทุกสาขาค่ะขอขอบคุณค่ะ
ผมได้มาสัมผัสกับ Hotspa เมื่อปีที่แล้ว รู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองธุรกิจหนึ่ง ซึ่งเป็นธุรกิจที่ นับว่า จะอนาคต คิดว่าน่าจะสดใสดีนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจที่หนุ่มไฟแรง แล้วก็เป็นธุรกิจที่ตัวใหม่ซึ่ง ทุกคนอาจจะยังไม่รู้แต่สำหรับผมได้สัมผัสมาแล้วว่า Hotspa ดีจริงๆและผมก็ได้ทดลองใช้แล้ว ผมและครอบครัว ก็ได้ใช้ทุกคนและได้ทำให้ สุขภาพร่างกาย ดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะผมก็อยากชวนให้ ทุกคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือใช้ Hotspa ของเรา นะฮะลองดู สักครั้งหนึ่งแล้วท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเป็น Hotspa นี่เป็นระบบ ที่ดีมาก ระบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ เป็น เอส เอ็ม อี ที่น่าจับตามอง นะฮะขอขอฝาก ท่านที่ยังไม่เคยลองได้เข้ามาทดลองดูขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้การพาเที่ยวชมแล้วก็มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมตามแบบฉบับของ Hotspa บ้านสุขภาพค่ะวันนี้นะคะต้องขอกราบพระคุณอาวัตนะคะแล้วก็
ครับ
เจ้าหน้าที่พนักงานน้องๆทุกท่านเลยที่ให้การดูแลและต้อนรับทีมงานรายการที่นี่ร้อยเอ็ดเป็นอย่างดีแต่ก่อนจากกันอยากจะให้อาวัตฝาก
ครับ ครับ
Hotspa บ้านสุขภาพกับท่านผู้ชมทางบ้านและชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะ
ครับ พี่น้องทุกท่านครับผมเป็นคนพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้กลับมามาตุภูมิเดิม และได้นำแพทย์ทางเลือกใหม่นะครับสุขภาพองค์รวมเนี่ยมาบริการกับพี่น้องเราเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีการคิดต่อยอดทำอย่างไรถึงจะลดละจากการพึ่งยาและการเจ็บป่วยให้น้อยที่สุดที่นี่เรายินดีให้การต้อนรับนะครับเราเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับเวลาเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มทุกๆวันหรือจะเลทบ้างเราก็ยินดีนะครับถ้าเป็นไปได้นี่ก็โทรมาสอบถามกันก่อนเบื้องต้นได้นะครับผ่านไปมาก็ว่าวนเวียนมาด้วยตัวเองก็จะขอบพระคุณยิ่งนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หรือจะโทรเบอร์ call center ของกระผมโดยตรงได้เลยครับสายตรงนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง ครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สอง ครับสถานที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ที่เลยโค้งประปามาก่อนจะถึงสี่แยกอาจสามารถเพียงแค่เก้าร้อยเมตรเท่านั้นเองหรือถ้ามาเลี่ยงเมืองนะครับถึงสี่แยกอาจสามารถเลี้ยวขวาเข้าเมืองก็เพียงแค่เก้าร้อยเมตรเช่นเดียวกันครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีแต่สุขภาพนั้นสำคัญเสมอและต้องมาก่อนค่ะแต่ว่าสุขภาพที่ดีนั้นก็ต้องดูแล กันจนถึงเป็นสุขภาพแบบองค์รวมกันเลยทีเดียวนะคะ และแม้แต่คนรวยนะคะ มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้
ใช่
ดังนั้นก็ต้องหมั่นทำเองนะคะ
ครับ
ก็หมั่นรักษาแล้วก็หมั่นดูแลด้วยตัวของเราเองจะดีที่สุดค่ะท่านผู้ชมคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Hotspa บ้านสุขภาพ สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้รายการที่นี่ร้อยเอ็ดและอิฟกันธนาก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า และกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ